นี่ก็คือ โดนไปครึ่งหมื่นนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับรายการ SkiShare อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ และตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมอยากมีงานอดิเรกใหม่นะครับ แล้วผมก็เสพงานของพี่ๆหลายท่านนะครับ ก็อย่างอาจารย์ชนาทิพย์หรืออาจารย์พุ้ยนะครับ แล้วก็พี่ปานนะครับ ซึ่งแกะไม้ได้สวยและก็ ผมว่าราคาค่อนข้างดีเลยอะก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจอะแบบ ก็คิดว่าตัวเองก็น่าจะทำได้นะครับ และสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมสั่งมานะครับ ก็คือไม้สนขาวนะครับ เป็นท่อนยาวๆแบบนี้นะครับ ร้อย หกสิบบาทนะครับ รวมจัดส่งนะ ก็เป็นไซส์สองคูณสองนิ้วนะครับ แล้วก็ เอ่อยาวหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรก็ ก็สุดเนี่ย ก็น่าจะทำได้หลายชิ้นอยู่นะ ประมาณ สิบชิ้นอาจจะได้นะครับผม โอเค และนี่ก็คือ โดนไปครึ่งหมื่นนะครับ เซตมีดนะครับ เริ่มแกะกันก่อนดีกว่า พูดไปก็จะไม่เห็นภาพนะครับผม นี่นะครับ สิ่งที่ผมสั่งมาอ้าวเปิดมาแรก อันนี้เป็น เหมือน เสื้อสำหรับ เอ่อ เป็นหนังอะเป็นเหมือนเอาไว้คาดอกอะก็แกะดู อันนี้เป็นคาดอกของยี่ห้อ Beaver Craft นะครับ ราคาที่ผมได้มาก็คือ พันสองร้อย คือแบบ เรื่องเล่นๆผมก็จริงจังนะ สายอุปกรณ์นะ มีอุปกรณ์ไว้ก่อน รู้สึก ปลอดภัยนะฮะ อืม โลโก้สวยมาก แล้วก็รู้สึกว่าวันหนึ่งถ้าผมทำจน เป็นอาชีพได้จริงจัง ผมก็มีโมเมนต์แบบ เราก็ทำพวก accessory แบบนี้ออกมาขายบ้างก็น่าจะเจ๋งดีนะ คิดการไกลเลย อ่า ดูครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นแค่แผ่นหนัง แบบนี้เลย เป็นแผ่นหนังแล้วก็ แต่ถ้าใส่แล้วมันก็จะดูโปรอะผมว่า อ่ะ เขาใส่กันยังไงนี่ เออ อย่างเงี้ยแหละมั้ง ก็ ลม ก็คงเหมือนเข็มขัด แล้วก็ใส่ไว้อย่างนี้ แล้วก็เป็นที่เสียบมีดตรงนี้ได้ แล้วก็ เอ่อ เท่าที่ผมดูจากคลิปฝรั่งนะครับ แบบเขาจะมีเหมือนเออหาหนังอะไรมาห้อยไว้แถวอกเวลาแบบ สมมุติว่าเราถือ ถือไม้ อันนี้สมมติเป็นไม้ใช่ไหมครับ แล้วจังหวะที่แบบ เราต้องใช้มีด สมมติว่านี่เป็นมีดเนาะ แบบผ่าเข้า แบบเพื่อทุ่นแรงอะไรครับ ก็มาฟันตรงอกตรงนี้ นี้แบบนี้ เท่าที่ผมดูมานะ ก็คิดว่า ก็มีประโยชน์เอาไว้ให้เราปลอดภัยด้วยครับ อะไรที่ปลอดภัยก็ช่วยให้ปลอดภัยก็ซื้อไว้ โอเค ไปแล้วไอเทมที่หนึ่ง ต่อไป อันนี้เหรอ นี่ เป็น Beaver Craft Set นะครับ Beaver Craft อ่าอันนี้เป็นเซตอะไร Made in Europe Wood Carving Kit Beginner Guide Include ก็มีแบบ Beginner Guide ด้วยเหรอ อ่า โอเค กล่องสวยอยู่นะ แกะ ว้าว มาในถุงด้วยครับ เซตนี้ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาท ในราคาที่ได้มา แต่ว่าพอสั่งเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งมันลดราคาเลย ก็คือแบบ โอ้ เจ็บใจเลยนะ มาในซองหนัง เอ้ย ไม่ใช่หนัง เป็นผ้า ผ้าที่แบบ feel แบบกระสอบกระสอบนะ ว้าว กับมีดสี่ชนิดนะครับ โอเค เรามาดูมีดของ Beaver Craft กัน อื้อหือ เขาแพ็คมาดีจัด อ่า เขาก็จะสักคำว่า Beaver Craft ไว้ตรงนี้นะ กล้องไม่รู้ชัดไหมอ่ะ อืม ก็ถือแล้วก็เหมือนเท่าที่ดูก็จะแบบเหมือนดันดัน ดันแบบแกะ คมเหรอ เหมือนตอนนี้มันยังไม่คมนะ มันน่าจะต้องรับก่อน โอเค นี่เป็นมีดแบบที่หนึ่ง นี่เป็นมีดสไตล์ที่สอง นี่เป็นเหมือนมีดเอาไว้เก็บ detail นะครับ นี่เป็นมีดแบบหลักนะ มีดที่ไว้แกะ อันหลักก็คือแบบชิ้นใหญ่เริ่มต้น สัมผัสดีอ่ะ โอเค อ๋อ มีดแกะช้อน แต่มีคมแค่หนึ่งด้านนะครับ คมเอาแบบ แบบนี้นะ โอเค ก็สำหรับเซตนี้ก็จะมีสี่มีดแบบนี้นะครับ ต่อไป อืม อันนี้เป็น Beaver Craft ชุดเล็กนะครับ ผมเอาอันนี้เพราะว่าหลักๆเลยก็คือลองคำนวณค่ามีดแล้วก็ ก็เหมือนซื้อ ซื้อมีด อ่ะสำหรับเซตนี้เป็นเซต beginner มีมีดสองอันนะครับ คือหลักๆอ่ะ ผมอยากได้มีด อ่ะ มีดอันนี้ มีดอันนี้แบบเหมือนน่าจะใช้งานได้ หลายหลายครั้งนะครับ บวกกับก็คือ ไอเซตสี่อันอ่ะ มันไม่ให้หนังรับมีดมา หนังรับมีดของ Beavercraft จะเป็นแบบนี้ ก็ซื้อแยกก็อันละตั้งเกือบสามร้อย แล้วก็ไอแท่งเนี่ย ซื้อแยกก็แปดสิบห้าบาท อ่ะ แต่ในขณะเดียวกันเซตนี้ก็จะมีหนัง แล้วก็ อ่ะ ได้อันเดียวกับตะกี้เลยปะเนี่ย อ่ะ มีที่ทำช้อนอีกแล้วนะครับ อ่ะ แบบเนี้ย อันเดียวกันไหมนี่ น่าจะอันเดียวกันเลยนะ โอเค สำหรับมีดทำช้อนก็น่าจะอันเดียวกันก็คือ วันหนึ่งมันหักผมก็ ก็มาใช้อันนี้แล้วกัน ส่วนอันเนี้ยไม่มีให้เป็นหนังรับมีดนะครับ โอเค ส่วนมีดอันนี้ มันอันเท่าอันตะกี้ไหม อ่า ได้อันที่แบบเหมือนไซส์เล็กกว่า โอเค ก็จะได้แบบมีไม่ซ้ำกันเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่า สำหรับสายช้อนผมก็จะเก็บไว้ ส่วนผมจะพกอันนี้ไปแล้วกัน โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมซื้อมา อันนี้เป็น พูซอนะครับ เป็นของญี่ปุ่นนะ แบรนด์โชกุนนะครับ เนี่ย made in Japan อันนี้ก็อันละหกร้อยห้าสิบบาท ก็จะกะเอาไว้ตัดท่อนไม้ แบบภาพตัดให้มันขาดออกจากกันเพื่อเอามาทำชิ้นงานนะครับ อันนี้ชื่อรุ่นอะไรอ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ผมชอบตรงที่ว่ามันจะเอามา มันมันพับได้ครับ แต่รุ่นที่เขาใช้กันจะเป็นแบบใบยาวๆเนาะ โอ้โห ว้าว ว้าว โอเค ดูจับถนัดมือดูปลอดภัย สมกับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น โอเค ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไว้ผมมาอัปเดตว่าแบบเส้นทางการเป็นการเส้นทางงานอดิเรกช่างไม้ของผมมันจะเป็นยังไงนะฮะ อีกทีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ